นี่คือพังแม่ด้วนนะครับ ซึ่งแม่ด้วนก็เป็นแม่ปลาแหลกหรือแม่ใหญ่ของโขลงพี่ภูผา พี่ภูริศหรือพี่ภูเขานะครับ โดยทุกคนจะสังเกตว่าช่วงนี้นะครับ แม่ด้วนจะเดินอุ้ยอ้ายมากๆ เป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเธอนั้นอุ้มท้องอยู่ ก็ช้างนะครับใช้เวลาอุ้มท้องโดยประมาณก็ 21-22 เดือนนะครับทุกคน ซึ่งพังแม่ด้วนตอนนี้เธออุ้มท้องใกล้จะคลอดแล้วนะครับ ท้องแก่เต็มทนก็จะสังเกตว่า ปกติแม่ด้วนจะอยู่ในโขลง ซึ่งสมาชิกในโขลงแม่ด้วนจะมีประมาณ 7 ตัวที่เราเคยพบเจอนะครับ แต่ช่วงนี้แม่ด้วนจะปลีกตัวออกมาเดินเพียงตัวเดียว เพราะว่าอาการของเธอนั้นดูเหมือนจะใกล้คลอดก็เลยหนึ่งแหละคือเดินตามโขลงไม่ทัน สองก็คือแม่ด้วนต้องหาที่เหมาะสมในการคลอด แล้วก็ที่สำคัญนะครับในการคลอดต้องมีแม่รับ แม่รับหมายถึงพี่เลี้ยงที่จะช่วยเลี้ยงลูกช้างตัวน้อยๆนะครับ ในภาษาช้างหรือว่าภาษาเรานะครับ เราเรียกการคลอดลูกของช้างว่าการตกลูกนะครับ แต่เรากันเองก็คงเรียกง่ายๆนะครับ ก็คือการคลอดนั่นเอง สังเกตว่าแม่ด้วนนะครับ เป็นช้างที่สวยงามเป็นอย่างมาก หน้าเธอหวานนะครับ เหมือนนางงามจักรวาล ในหมู่ของพี่ๆช่างภาพหรือว่านักท่องเที่ยวที่พบเห็นแม่ด้วนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เธอคือนางพญาคชสารตัวจริงเสียงจริง ด้วยลักษณะท่าทางที่นางดูมีอำนาจ ท่าเดินนะครับ บางครั้งความดุของนางหรือว่าสิ่งที่เราเห็นแล้วก็รู้สึกว่านางดูมีความน่าเกรงขามเป็นอย่างมากนะครับ นี่คือภาพก่อนที่แม่ด้วนจะคลอดนะครับ ซึ่งเร็วๆนี้เรามารอฟังข่าวดีกันนะครับ ว่าแม่ด้วนจะตกลูกออกมาเป็นช้างพังหรือช้างพาย จิลิตน้อยของแม่ด้วนจะหน้าตาเป็นยังไง หรือจะเป็นฝาแฝดเหมือนภูผาและภูริศนะครับ เรามาติดตามกันตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวให้ชมภาพแม่ด้วนต่อครับ บ๊ายบาย